สวยเป็ดนี่เลี้ยงเองนะครับ เป็นเป็ดที่ทีมงานครัวหลังบ้านเราเลี้ยงกันเองนะครับ ไม่ได้ไม่ไม่ใช่เป็ดที่ซื้อมาจากตลาดนะครับแต่ อ่าขวดใส่ก่อนนะครับ แล้วก็ถ้วยครอบด้านบนนะครับ เออ ฮึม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 เฮ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการครัวหลังบ้านครับ วันนี้ก็จะเสนอเมนู เป็ดอบปี๊บนะครับ วันนี้เป็นเป็ดอ่าหลังจากคลิปแรกนะครับ ที่ปล่อยไปแล้วนะครับ ที่จานเกียงทำไปแล้ว
นั่นครับ
อืม
นี่นะครับ เป็ดอบปี๊บครับพี่น้อง
อืม หลังจากคลิปแรกที่ปล่อยไปคือไก่อบปี๊บนะครับ ก็คือยอดยอดวิวดีนะครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำ
นี่นะครับ
เมนูเป็นเป็ดบ้างนะครับ ลองเปลี่ยนมาเป็นเป็ดบ้าง แล้วเราจะเปรียบเทียบกันว่ามันจะอร่อยกว่ากันไหมและใช้เวลานานแค่ไหนนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้จะมาเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่างเป็ดกับไก่ อันไหนจะอร่อยกว่า และอันไหนจะใช้เวลานานกว่าเร็วกว่านะครับอ่า
เขามีแต่ไก่อบปี๊บ
และ อืม
มื้อนี้เป็ดอบปี๊บ
วันนี้เป็ดครับเออ
พี่น้อง กินได้ก็กินกินบ่ได้ก็โยน
เออ หลังจากคลิปแรกลงไก่อบปี๊บไปนะ คนคอมเมนต์เข้ามาเยอะเลยนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่คอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะครับเป็นเป็ดนะครับ สูตรเดิมนะครับ เป็ดอบปี๊บวันนี้ทำเหมือนไก่นะครับ เรามารอดูกัน อันนี้เครื่องก็จะมี ตะไคร้ใบมะกรูด แล้วก็ข่าแล้วก็กระเทียมนะครับอ่าเครื่องมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวให้จานเกียงตั้มก่อน วันนี้เป็ดเป็ดตัวนี้ก็น้ำหนักประมาณหนึ่งกิโลสามขีดนะครับ เป็ดยังหนุ่มๆอยู่ ยังเป็นสาวอยู่นะครับ เป็ดไม่แก่ไม่เหนียวนะครับ เดี๋ยวจะมาลองดูนะครับ ก็อย่าลืมครับ
ไข่หน่อยเต็มท้องเลยพี่น้องเลย
ท่านผู้ชมที่รับชม เป็ดกำลังจะไข่พอดี ก็ฝาก เอฟ ซี นะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ วันนี้เป็นเป็ดนะครับ ตัวสวยๆเป็ดนี่เลี้ยงเองนะครับ เป็นเป็ดที่ทีมงานครัวหลังบ้านเราเลี้ยงกันเองนะครับไม่ได้ไม่ไม่ใช่เป็ดที่ซื้อมาจากตลาดนะครับ แต่คลิปแรกที่เป็นไก่คือซื้อมานะครับ มาดูกันว่ามันจะเหนียวไหมจะอร่อยไหมและใช้เวลานานแค่ไหน ก็เครื่องก็ลงไปเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นพวกซอสพวกพริกอะไรใส่อะไรบ้าง อันดับแรก ซอสฝาเขียวอ่าลงไปครับ ตามด้วยรสดีครับ อ่า
ใส่ลงไป
โอเค ต่อไปซอส ต่อไปก็จะใส่ซอสหอยนะครับ
ซอส ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
ใส่ซอสหอยลงไป
อ่าโอเค
โอเค ใส่เยอะเดี๋ยวมันไหม้ซอสหอย
ต่อไปผงนัวครับ
ใส่ซอสหอยลงไป ต่อไปก็ผงชูรส ลงไปครับ
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายเงี้ยนะปรุงอันนี้ก็ได้
อ่า โอเค แล้วก็ใส่
น้ำตาลจักหน่อยหนึ่ง
ใส่น้ำตาลนิดหน่อย
ไม่ต้องไปใส่หลาย
น้ำตาลเราใส่แค่นิดเดียวนะครับ
แค่
อืม ใส่น้ำตาลลงไปนิดเดียว อ่ะเรียบร้อยนะครับแล้วก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากัน
แป๊บนึง
เราจะใส่น้ำมันพืชลงไปนิดเดียวนะครับ
น้ำมันพืช
อ่าใส่น้ำมันพืชลงไปนิดนึงนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปด้วยนะครับหน่อยนึง ก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันจะหมักรวมนี้จะหมักทิ้งไว้นานๆนะครับ สามชั่วโมงครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน
ยังบ่ทันได้นั่นก็หอมแล้วนะ
โอ้สวยงามอ่ะ อ่า อืม
อันนี้ก็มักไปสามชั่วโมงเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า
ครับจังค่อยมาพอกัน
โอเคครับทุกคนเดี๋ยวค่อยมาดูกันครับก็จะหมักทิ้งไว้สามชั่วโมงนะครับ
ครับ
ตัดภาพไปเลยนะครับ อ่ะผู้ชมครับ ต่อไปก็ <coughs> เป็นการอบแล้วนะครับตอนนี้ก็เตรียมเรียบร้อยนะครับมีปี๊บหนึ่งอันถ่านนะครับเหล็กย่างเหล็กปิ้งนะครับเรียบร้อย ลุงจงก็จะเป็นคนอบนะครับ เพราะจานเกียงไม่อยู่แล้วนะครับมาหมักให้แล้วก็ไปแล้วอ่ะ ลุงจง ต่อไปก็จะเอาถ้วยใส่นะครับ อ่าถ้วยและขวด อืม อ่าขวดใส่ก่อนนะครับแล้วก็เอาถ้วยครอบด้านบนนะครับเออ
เสียมาเลย
อ่า ก็เป็นถ้วยนะครับถ้วยแนะนำให้เป็นถ้วยสังกะสีสแตนเลสนะครับไม่งั้นจะแตกนะครับถ้าเป็นถ้วยอย่างอื่น
พลาสติกได้ไหมครับ
ถ้วย ไม่ได้ถ้วยนะครับแนะนำอีกอย่างหนึ่งถ้วยอยากให้ดีให้สุกไวต้องใบเล็กกว่านี้หน่อย แต่ของผมมันไม่มีนะครับหาไม่ได้แล้ว เพราะผมไม่รีบถ้าไม่รีบก็ใบใหญ่ไม่เป็นไรก็สุกเหมือนกันแต่นานหน่อยถ้าให้ดีก็ใบเล็กหน่อยนะครับจะได้สุกไวนะครับ ถ่านนะครับ ใช้ถ่านถุงเดียวเหมือนเดิมนี่ถุงแค่ยี่สิบบาทซื้อมา มันเหลือจากคลิปก่อนนะครับมาเดี๋ยวมาลองดูเอาจานจง ต่อไป ใส่นึกว่าจะลินใส่แก้ว หันฉลากนี้หน่อยนึงนะครับอ่า โอเคแค่นี้นับน้ำ น้ำก็อยู่ประมาณนี้พอเกือบครึ่งเอาเดี๋ยวผมเทออกก่อนมันเยอะไป น้ำสักครึ่ง
อ้าว
ใส่มาเยอะไปประมาณครึ่งขวดน้ำประมาณครึ่งขวดใส่น้ำในถ้วยด้วย
หนึ่งฝ่ามือ
น้ำอยู่ประมาณนี้ครึ่งขวดนะครับสติกเกอร์ไม่ต้องไปแกะครับมันไม่ได้เหม็นอะไรขนาดนั้นครับเราหมักมาแล้วไปเดี๋ยวไปเอาเป็ดกัน อ่า นี่นะครับหลังจากหมักไว้ สองชั่วโมงครึ่งนะครับรอบนี้หมักนานนะครับ เป็ดเนี่ยหนังจะหนากว่าไก่ เราต้องหมักให้นานๆหน่อยนะครับเครื่องจะได้ถึง ยัดเครื่องทาไปอีกสักรอบนึงนะครับ น่ากินครับมาดูกันนะครับเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างเป็ดและไก่อันไหนมันจะอร่อยกว่ากัน ไก่เราทำไปแล้ววันนี้ก็ขอเป็นเป็ดนะครับ อ่า ก็จะเอาลงขวดแล้วครับทีนี้ อ่า ลงขวดลงไปนะครับ เสียบลงไป อ่านี่เรียบร้อยนะครับเสียบลงไปที่ขวดแล้ว ง่ายๆนะครับต่อไปก็เป็นขั้นตอนการรออย่างเดียวนะครับ อืม นี่ขนาดยังไม่ย่างนะทุกคนเหลืองแล้ว ขนาดยังไม่ย่างนะครับเหลืองแล้ว อ่ะเดี๋ยวมาดูกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวรอบแรกก็ปิดฝาก่อน ถ้าให้ดีก็เตาใหญ่ๆก็ดีนะไฟจะได้ขึ้นแรง
สูงว่ะ
ติดไหมต้องกดเป็ดลงอีกเปล่า
อุ้ยขาจุ่มน้ำ
อ่าโอเค ขอบลงไปครับทีนี้ ให้อยู่กลางๆเตานะครับ ความร้อนจะได้ทั่วถึงหน่อย โอเค
เดี๋ยวขอรีบนะครับ
อืม <laughs> ใช้เวลารอบแรกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจะมาเปิดครับ เดี๋ยวรอดูไปด้วยกันครับทุกคน ทุกคนครับผ่านไปหนึ่งชั่วโมงนะครับตอนนี้เวลาหนึ่งชั่วโมงเป๊ะๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูแล้วก็จะมาเปลี่ยนถ่านนะครับตอนนี้ถ่านก็คือ เริ่มถ่านเริ่มดับเริ่มหมดแล้ว เดี๋ยวก็จะเปิดดูด้วยแล้วก็จะเปลี่ยนถ่านด้วยนะครับอ่ะลูกเกียงมาพอดี เดี๋ยวมาเปิดดูครับหนึ่งชั่วโมงเต็มนะครับเป๊ะเลย มาเปิดดูครับ ว่าจะเป็นยังไง อ่า โหหนึ่งชั่วโมง เริ่มแห้งนิดหน่อยนะครับทุกคนดูนะครับ เนี่ยผ่านไปหนึ่งชั่วโมงเต็มๆนะครับ ถ่านมันหมดถ่านน่าจะหมดก่อนนะไม่ได้ไม่ได้ออกมาดู อ่าสำหรับผมไม่รีบนะครับวันนี้ผมมาทำให้ดูเฉย อ่ะหลังจากเปลี่ยนถ่านแล้วครับเดี๋ยวเราก็จะปิดไว้นะครับ เปลี่ยนถ่านแล้วตอนนี้ก็เติมถ่านลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวยกที่สองนะครับ ถ้าให้ดีนะครับตอนหมักนะครับผมก็ลืมเอาส้อมหรือเอาอะไรจิ้มหนังมันครับ เพื่อเครื่องมันจะได้เข้าไปถึงตัวดีๆนะครับถ้าใครทำก็อย่าลืมทำเอาส้อมหรือเอาไม้แหลมๆนะจิ้มหนังมันหน่อยนะครับตอนหมักทิ้งไว้นะครับเครื่องจะได้เข้าไปถึง อ่าเดี๋ยวมาดูกันครับยกที่สองนะครับตอนนี้เดี๋ยวปิดไว้ก่อนครับอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับมาดูครับ มาคุณผู้ชมครับ ผ่านไปสองชั่วโมงครับอ่ายกสองเดี๋ยวมาเปิดดูนะครับ ว่าผลจะเป็นยังไง ฮึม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  เฮ้ยฮึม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  เฮ้ย เหลืองเหลืองเหลืองนี่เหลืองแล้วทุกคน เป็นไงครับ นี่นะครับเหลืองแล้วนะครับ นี่สวยสวยแล้ว
อีกจังหน่อยนะ
สุกแล้วครับ สองชั่วโมงนะครับ สุกแต่ผมจะเอาไว้อีกนิดนึง ให้แห้งกว่านี้อีกนิดนึงครับ แต่ตอนนี้สุกแล้วอ่ะดู ดูกันชัดๆนะครับว่าสุกไม่สุกนะครับ นี่ นี่นะครับ สุกเรียบร้อยทั้งตัว อืมเหลืองสวยงามนะครับ สุกแล้ว สองชั่วโมงทุกคน อันนี้ถ่านที่ใส่ไปสองรอบนะไม่ได้ใส่แรงมากนะไม่ได้อัดแบบแรงมากนะแบบไปเรื่อยๆนะเพราะไม่ได้รีบนะครับ แต่ก็สุกนะครับสองชั่วโมงพอดีเป๊ะ แต่ผมจะเอาไว้อีกนิดนึง โอเคไปจาน ปิดไว้ก่อนครับ อ่ะมาท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวจะกินกันแล้วครับรอบนี้ได้ยังจัดเยียงได้แล้วยัง
เป็นยังไง ได้แล้วครับได้แล้ว
อ่าเดี๋ยวรอบนี้จะมากินกันแล้วครับ
โอ้เดี๋ยว
ความเลย เทมทะเลมเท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 ม นี่ครับ
โอ้โห
อือหือ เหลืองสวยงามแม่งเนาะ
ครับโอ้โหพี่น้องเลย
เออ โอ้โหทุกคนเหลืองสวยงามมากเลย ไปจานเกียง รับประทานครับทีนี้ นะ ขึ้นเคียงครับบัดนี้ เดี๋ยวมาซิมน้ำกัน นี่ครับเป็นไง นี่ครับเหลืองเหลืองสวยงามน่ากินนะครับ เสียงเอ้ยมันเหลืองกว่าไก่อีกเด้อดิมันสิรุดมาท่านผู้ชมครับเดี๋ยวมาชิมกัน เป็นไงล่ะอุบา
ขอคือ
อืม
เนี่ย
อุ้ย เนื้อหลุดร่อนปะ อืม
อืมแห้งพี่น้องเอ้ย
คน นี่ครับโอ้โห เนื้อมันหลุดมาบนเหนียวเนาะ
อืม
บนเหนียวนะครับไม่เหนียวไม่เหนียว ไม่เหนียว
อือหือ
อืม ไม่เหนียวนะครับ
ไม่เหนียวครับไม่เหนียว
อือหือ สุดยอดอ่ะ
อืม อืม ของแซ่บ
อืม มักไว้โดนมันแสบบางสีเอง
อืม
แสบกว่าไก่อยู่เนี่ยเผื่อ
อืม อืม
อืม อืม
อืมเนี่ย
สุดยอด แซ่บครับแซ่บ
อืม
อร่อย
อืม
อืม
ไปจำน้ำจิ้มกับแซ่บพี่น้อง
อืม ไม่ต้องจิ้มละ
อืม
แซ่บแล้ว อืม
หนังนี่กรอบกรุบกรับกรุบกรับเลยพี่น้อง
หนังกรอบ
อืม อืม เนี่ยเห็นปะ เนี่ยพี่น้อง
นั่งยองๆกินเด้อ
อืม
<laughs> โอ้
อืม
เขาทาวะ
ยอด ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย
เออกดไลค์กดแชร์นะครับ
กด subscribe
นี่เนื้อหน้าอกนะครับสุกนะครับ
อืม อือหือ
เหลืองทั้งตัวเลย ผมคำยังไง
หัวก็กินได้พี่น้อง คอเขือกินได้ปะ
แซ่บขนาดนั้น อืม
อือหือ
ดึง
อืม
แกกระดูกก่อน
อืม
เสียบไป
อืม อืม
สุดยอด
ไปแล้วครับน้อง
ไปแล้วเดี๋ยวนี้
ขอบคุณครับ
อันนี้
ขอบคุณเลยกดแชร์
ไปจานเกียงมันไปเฮ็ดเวียกก่อนครับ
อืม ไปมันมันนะ
อร่อย อร่อยสำหรับคลิปนี้นะครับเป็ดอบปี๊บนะครับผมมาลองทำ ผมมาลองทำให้ดูนะครับเพื่อจะเปรียบเทียบกับกับไก่นะครับว่า อันไหนจะอร่อยกว่ากัน และใช้เวลานานแค่ไหน ข้อผมได้ข้อสรุปแล้วนะครับ รสชาตินะครับ สูสีกันนะครับ ไก่มันก็จะอร่อยอีกแบบนึงเป็ดก็จะอร่อยอีกแบบนึงนะครับ จะว่าเป็ดอร่อยกว่ามันก็ไม่เชิงนะครับจะไก่อร่อยกว่าก็ไม่เชิงนะครับ มันมีเอกลักษณ์ของตัวมันนะของรสชาติของเนื้อมันนะครับ แต่ถ้าให้ทำกินก็ทำอันไหนก็ได้สองอย่างนี้ อร่อยทั้งคู่ครับอร่อยทั้งคู่ เป็ดก็จะใช้เวลานานหน่อย แต่วันนี้ผมใช้ไฟไม่แรงครับก็เลยนานหน่อย ใช้ไฟไม่แรงแล้วเตามันเล็กแล้วถ้วยมันก็ใหญ่ไปหน่อยแต่ถ้าเราไม่รีบนะครับก็คือถ้าเราไม่รีบนะครับ เราก็ทำไปเรื่อยๆนะครับไม่รีบนะครับ ถ้าเราไม่รีบแล้วก็ไม่เสียหายอะไรนะครับทำกินเล่นๆนะครับเราไม่ทำกินบ่อยนานๆนานๆกินทีนึงนะครับ ก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกด subscribe ให้ด้วยเด้อ คลิปนี้นะครับเป็ดอบปี๊บนี่ เหลืองสุกทั้งตัวนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอไปก่อนครับแล้วไปเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม อร่อยครับขอบคุณครับ กดไลค์กดแชร์เด้อ อืม หัวเป็ด อร่อย หมักนานมาเลยดี อืมแนะนำหมักสักสามชั่วโมงแล้วสองสามชั่วโมงหมักไปเลย วันนี้ผมเริ่มหมักตอนเที่ยง แล้วก็มาอบบ่ายสาม เสร็จหกโมงนิดๆตอนนี้เวลาประมาณหกโมงนิดๆครับ